สวัสดีค่ะ วันนี้เบญญาภาจะมารีวิวของนะคะ ของใหม่ๆด้วยนะคะ คืออะไรเนาะ อันนี้ไงคะตุ๊กตาลูกหมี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 เบญญาภาแกะเลยนะ แกะง่ายมากแค่ จับเอาไว้แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ก็ได้แล้ว เอาออกเอาออกเลยค่ะ โอ้โห เมื่อก่อนก็จะมีเป็นตุ๊กตาหมูตุ๊กตา บัฟฟาโลตุ๊กตาวัวนั่นเอง ไม่ใช่วัวค่ะ ไม่รู้ตัวอะไรนี่ นี่ เป็นแบบเนี้ย แล้วตุ๊กตาหมูดูสิ แล้วตุ๊กตาหมานะคะ แล้วก็อีกตุ๊กตาคนค่ะ อืม ตุ๊กตาคนเนี่ยจำได้ว่าได้มาจากงานวันเด็กเลย เต็มๆเลยนะบอกเอาไว้ นี่ได้เพิ่งได้มา ได้มาจากบ้านนี่แหละ วันนี้แหละ ได้มาแล้วดีใจมาก เพราะว่า ยังไม่อยากได้ตุ๊กตาหมีแบบนี้ ได้แต่ตุ๊กตาหมูเป็นไม่รูปร่าง อันนี้ชื่อหมีก็ได้นะ โอเค อันนี้ชื่ออะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ หนูรักมากเลย ตัวนี้ชื่ออะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตัวนี้อ่ะตามอยู่ไหนวะ โอ้ตามอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเกรดตาก่อนนะ ใครอยากให้ลูกหมีของเบญญาภาชื่ออะไร คอมเมนต์เลยค่ะ ตรงนี้มันติดไม่ได้แล้วนะ หมดแล้ว อันนี้ก็ถอดได้แต่พุงมันโตก็ถอดได้ถึงคออย่างเดียวถอดล้นหัวไม่ได้ ไม่งั้นจะใส่กลับมายากมาก เดี๋ยวถอดสิมาเจอกันค่ะ ถอดได้ถึงคอนะ วิธีถอดก็ง่ายมากเลยค่ะ ยัดนิ้วสองนิ้วนะคะทำแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ ยัดเข้าไปค่ะ แล้วก็จับเอาไว้แบบนี้ค่ะ ก็ดึงแขนเสื้อออกมาแล้วก็ดึงแขนเจ้าตัวนี้ออกมา ต้องใช้แรงเป็นธรรมดาเลยนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วข้างนี้ก็ทำข้างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะถอดได้ถึงคอแบบนี้นะคะ จะถอดออกแบบนี้ไม่ได้ เห็นไหม ถอดออกแบบ มันถอดได้แต่ว่าตัวนี้มันอ้วนแล้วมันใหญ่เกินไปแล้วเสื้อมันคับแล้วนะคะ วิธีใส่ก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่ดึงเสื้อลงมาแบบนี้ ดึงแขน เอาแขนหมียัดเข้าไปค่ะ ก็เอาแขนมันมาแบบนี้ง่ายมากเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เหมือนกันเลย ต่อข้างเลยนะคะ แล้วก็ดึงแขนหมีออกมาค่ะ ก็จัดเสื้อให้หมีน้อยนะคะ พุงหมีน้อยจะใหญ่เกินไปหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ทำไม ข้างหลังอะใส่ง่ายมากแต่ข้างหน้ามันติดพุงค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วเบญญาภารักมากเลย เอาไปเลยค่ะ อืม เดี๋ยววันหน้าเบญญาภาจะแสดงละครด้วยเจ้าหมีนี้นะคะเบญญาภาชอบมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ ใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามใครด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเบญญาภากดกระดิ่งนี้ด้วยค่ะ ข้าง subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ